สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้มาเข้าสวนจะพูดคุยกันถึงเรื่องพุทรา โดยเฉพาะเป็นพุทราที่มือใหม่นะคะเพื่อนๆ มือใหม่ในปีแรกจ้า ป้าจะเล่า มื้อนี้ป้าได้คุยกับเอ่อ เพื่อนนะคะ เพื่อนในช่อง เพื่อนก็เป็นพี่ของป้าอยู่นะคะ ที่บอกว่าเพิ่น ปลูกร้อยยี่สิบสี่ต้นนะคะ ร้อยยี่สิบกว่าต้น แต่ได้เงินในปีแรกประมาณห้าหมื่นนะคะเพื่อนๆ ป้าก็ไปสอบถามนำเพิ่นเนาะค่ะ เพราะป้าก็บ่สามารถเฮ็ดได้ หลายปานนั้นนะคะ เพิ่นก็บอกว่าของเพิ่นก็ดกทุกต้นนะคะเพื่อนๆ ดกทุกต้น สามารถดูแลได้ทุกต้นค่ะ เพิ่นก็ดูแลนำกันกับ พ่อบ้านเพิ่นนะคะ ดูแลนำกันกับพ่อบ้าน เพิ่นก็ดูแลได้ดีจ้า เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นผู้ออกคำสั่งเลยค่ะ พ่อบ้านก็เป็นผู้ทำตามก็ได้ผลดีจ้า คือเฮ็ดดูแลได้ดีค่ะเพิ่นเพื่อน แล้วมื้อนี้เพิ่นก็ ถ่ายสวนให้ป้าเบิ่งพร้อมนะคะ สวนของเพิ่นงามค่ะ สูงกว่าของป้านะคะต้นพุทราของเพิ่นจะสูงกว่า เพราะก็คือที่ป้าเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะก็มีหลายเทื่อสำรวจของของของป้านะคะ ที่ว่าจะดูแลว่าจะใส่ปุ๋ย ก็บ่ได้ใส่นะคะก็มีหลายเทื่อแต่ของเพิ่นเพิ่นจะดูแลได้ตลอดนะคะ ก็เลยจะ ได้ผลผลิตได้ต้นพันธุ์ที่งาม กว่าอยู่จ้ะจะสูงกว่าของป้าอยู่ตามที่เพิ่นถ่ายให้เบิ่งนะคะเพื่อนๆ ก็เริ่มจาก ตอนเพิ่นเริ่มปลูกเลยนะคะ เพิ่นเริ่มปลูกตอนแรกเลย เพิ่นก็เล่าสู่ป้าฟังว่า ตอนแรกประมาณ เดือนสองเดือนนี่เพิ่นบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เพิ่นก็มีความรู้สึกว่า ต้นพุทราของเพิ่นน่ะบ่ค่อยใหญ่นะคะเพื่อนๆต้นพุทราบ่ค่อยใหญ่ แล้วเพิ่นก็เลย เอาปุ๋ยใส่ค่ะเพื่อนๆปุ๋ยก็คือสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนาะค่ะใส่ ประมาณสิบมื้อเพิ่นก็ใส่เที่ยวหนึ่งค่ะเพื่อนๆแต่เพิ่นบ่ใส่หลายค่ะ ก็ใส่กะประมาณนะคะ กะประมาณกำมือแหละค่ะเพื่อนๆเพิ่นใส่ สิบมื้อเพิ่นก็ใส่เที่ยวหนึ่งสิบมื้อเพิ่นก็ใส่เที่ยวหนึ่งปรากฏว่า ในตอนช่วงที่เพิ่นใส่พุทราของเพิ่น ใหญ่เร็วค่ะเพื่อนๆเพิ่นก็เล่าสู่ฟังแบบนั้นเนาะค่ะ พุทราของเพิ่นใหญ่เร็ว เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยเรื่อยๆนะคะประมาณสิบมื้อ ก็เลยจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า เราสามารถใส่ถี่ได้นะคะสำหรับปุ๋ยถ้ารู้สึกว่า เริ่มจะ บ่ได้เขียวหลายนะคะบ่ได้เขียวหลายก็สามารถใส่ได้เลยเด้อค่ะเพื่อนๆสำหรับปุ๋ยค่ะ เพิ่นก็ใส่สิบมื้อเพิ่นก็สามารถใส่ได้ตลอดนะคะ จนถึงช่วงที่เป็นดอกนะคะเพื่อนๆเพิ่นก็ใส่สูตรสิบห้ามาเรื่อยๆก็รวมทั้งฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนเพิ่นก็ฉีดอยู่ ก็ฉีดฮอร์โมนนำจ้า จนถึง ช่วงที่ติดดอกคือที่ป้าว่านะคะเพื่อนๆช่วงที่ติดดอก ป้าก็เลยว่าเพิ่นเปลี่ยนสูตรปุ๋ยช่วงใดนะคะ เลยเล่าสู่ป้าฟังว่าช่วงที่ติดดอกแล้วก็มีผลอ่อนค่ะเพื่อนๆมีผลอ่อน ที่เห็นผลอ่อนหลายแล้วนะคะ เห็นผลอ่อนหลายแล้ว เพิ่นก็จังเริ่มเปลี่ยนมาเป็นแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ค่ะเพื่อนๆพอเพิ่นใส่แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ ได้ประมาณ เอ่อผลพุทรา จะประมาณหัว แม่มือนะคะเพื่อนๆก็น่าจะประมาณ ยังเขียวอยู่ค่ะเพิ่นบอกว่าบ่ทันได้เหลืองนะคะยังเขียวๆอยู่ ก็จะประมาณนี้หรืออาจจะ น้อยกว่านี้จักน้อยนะคะเดี๋ยวป้าจะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆน่าจะประมาณนี้แหละที่เพิ่นเล่าสู่ฟังเพิ่นก็เริ่มใส่ปุ๋ยหวานค่ะเพื่อนๆเริ่มใส่ปุ๋ยหวาน พร้อมกับฉีดฮอร์โมนค่ะ แต่สำหรับสวนของป้าป้าจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยหวานนะคะ เพราะป้าคิดว่า เอ่อสวนบ่ใหญ่พอดีป้าใส่ปุ๋ยแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่น่ะ บ่ทันเบิดนะคะ ป้าก็ใส่เฉพาะแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ส่วนปุ๋ยหวานป้าจะบ่ได้ใส่ค่ะ แต่อีกสาเหตุหนึ่ง ที่ปีกายนี่ป้าเก็บผลผลิตบ่ได้ บ่ได้หลายนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าป้าก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยช่วงที่สามเด้อค่ะเพื่อนๆคือป้าจะมาใส่แค่ช่วงที่ ช่วงที่ดูแลต้นนะคะดูแลต้น ป้าก็ใส่มาในช่วงถึงช่วงที่เป็นดอก ใกล้จะเห็นเห็นเป็นผลอ่อนนะคะ คือที่ว่านะคะเห็นเป็นผลอ่อนผลอ่อนก็จะประมาณนี้นะคะ หมายถึงเอ่อตัวนี้ค่ะเพื่อนๆผลอ่อนนี่ ประมาณนี้ป้าก็เริ่มมาใส่ปุ๋ยค่ะ เริ่มใส่ปุ๋ย พอ จะถึงช่วงพอดีเก็บผลผลิตนะคะผ่านมาจะเก็บผลผลิตก็อาจจะคือกันกับปีนี้นะคะ กับตอนที่ป้าว่าจะใส่ผลเอ่อใส่ปุ๋ยแล้วแล้วป้าบ่ได้ใส่นะคะเพราะเห็นพุทราเอ่อเป็นหนอน ก็คือ มาถึงช่วงนั้นพอดีป้าก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะป้าก็มาเก็บผลผลิตเลย พอป้าเก็บผลผลิตไปช่วงหลังๆมา ผลพุทราจะบ่ค่อยงามแล้วค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าป้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีกรอบที่สามนะคะ รอบที่สามนี่หมายถึงช่วงที่สามที่เขาจะใส่น้ำผลนะคะ เพื่อบำรุงนะคะ ป้าบ่ได้ใส่นะคะ ป้าจะใส่แค่เฉพาะช่วงที่ติดผลอ่อน เพราะว่าช่วงที่สามป้าเก็บผลผลิตป้าก็เลยบ่บ่ใส่เลยค่ะ ในปีแรกป้าก็บ่ได้ใส่จ้ะ ปุ๋ยหวานป้าบ่ได้ใส่ แต่รสชาติก็ดีอยู่ แต่รสชาติจะเน้นก็จะดีน้ำฮอร์โมนน้ำนะคะเพื่อนๆจะเป็นฮอร์โมนที่เฮ็ดให้พุทราของเฮาหวาน ส่วนปุ๋ยหวานก็ใส่ก็ดีนะคะเพื่อนๆแต่สำหรับป้าเนี่ยบ่ได้ใส่นะคะสำหรับปุ๋ยหวาน แต่ของเพื่อนเพิ่นใส่ค่ะเพื่อนๆก็คือจะแตกต่างที่ว่าเพิ่นเก็บผลผลิตได้หลาย เพราะเพิ่นใส่ปุ๋ยช่วงที่สามช่วงที่เป็นผลแล้วนะคะ แต่ของป้าจะบ่ได้ใส่ช่วงที่สามค่ะเพื่อนๆเพราะช่วงที่สามป้าเก็บผลผลิตแล้วป้าก็ปล่อยเลยนะคะเพราะป้าคิดว่าเก็บผลผลิตแล้วก็จะได้ตัดนะคะ จะได้ตัดป้าก็เลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีกนะคะ ป้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีก ก็เลยเป็นแค่ใส่แค่สองรอบจ้า ผลผลิตของป้าก็เลยจะบ่ได้เต็มที่นะคะ พร้อมกับที่ป้าบ่ได้รดน้ำค่ะช่วงนั้นเพราะป้าไปเกี่ยวข้าวนะคะ ในปีแรก แต่ของเพิ่นเพิ่นจะดูแลตลอดค่ะ ดูแลตลอดก็คือปุ๋ยรอบที่สามเพิ่นก็ใส่ค่ะเฮ็ดให้เพิ่นสามารถเก็บผลผลิตได้หลาย ถ้าดูแลดีๆนะคะ ใส่ปุ๋ยทุกช่วงนะคะก็บ่ยากจ้าค่ะ แต่ช่วงนี้ป้ารู้สึกว่าผลพุทราของเฮาก็จะร่วงบ้างอยู่นะคะร่วงแล้วก็จะแก่เร็วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่นจะอาจจะสลัดลูกออกนะคะ เพื่อที่จะมาเป็นดอกให้รุ่นใหม่นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ สูตรที่เพิ่นใส่เพื่อที่เพิ่นเก็บผลผลิตนะคะได้หลายๆก็คือ ดูแลช่วงที่เป็นผลพร้อมนะคะเพื่อนๆช่วงที่เป็นผลที่บ่แม่นผลอ่อนที่ออกจากดอกเด้อค่ะ คือผลในระยะอีกระยะหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ให้ใส่ปุ๋ยนะคะ พอถ้าเรามาใส่ช่วงที่ผลใกล้จะแก่ ก็อาจจะ ได้สารอาหารเข้าในต้นพุทราเฮาบ่หลายนะคะ แต่ถ้าเฮาเอาช่วงนี้นะคะเพื่อนๆช่วงที่ผลอ่อนนี่ ผลพุทราเฮาก็จะ หน่วยใหญ่ผลงามนะคะ แต่สำหรับของป้าปีกายนี่ผลก็บ่ค่อยใหญ่เท่าใดเด้อค่ะจะใหญ่บ้าง บ่ บ่ได้ใหญ่ทุก เอ่อรุ่นนะคะจะเฉพาะรุ่นแรกรุ่นละๆไปปลายมากก็บ่ค่อยใหญ่แล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับชมถ้าบ่เข้าใจจังใดนะคะที่ป้าเล่ามาก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ